ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมาของ GFC เรามีแค่1สาขา ซึ่ง1สาขาเราเนี่ยก็ operate มาได้ค่อนข้างดีมาโดยตลอดนะครับเรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดมาโดยตลอดเลย ก็อย่างที่เรียนนะครับว่า GFC เนี่ยจะเป็นเจ้าแรกนะครับที่เข้าตลาดเกี่ยวกับทางด้านมีบุตรยากนะครับแล้วเราก็มีความมั่นคงนะครับการเติบโตของเราเนี่ยเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับก็GFC ของเรานะครับเป็นคลินิกรักษาผู้มีบุตรยากนะครับซึ่งก็จะเป็นการให้คำปรึกษาแบบครบวงจรนะครับตั้งแต่ มีการให้คำปรึกษานะครับซึ่ง บริการหลักของเราเนี่ยเริ่มต้นจากการให้คำปรึกษาเบื้องต้นสำหรับผู้ที่มีปัญหามีบุตรยากนะครับ แล้วก็บริการที่2ก็จะเป็นการรักษาด้วยวิธีการ ฉีดเชื้อหรือ IUI นะครับแล้วก็บริการที่3จะเป็นบริการรักษาผู้มีบุตรยากด้วยวิธีการทำเด็กหลอดแก้วหรือ ICSI นะครับ แล้วก็บริการที่4จะเป็นการตรวจโครโมโซม หรือตรวจ NGS นะครับซึ่งเรามีแลบเป็นของตัวเราเองนะครับแล้วก็บริการที่5ก็จะเป็นบริการเกี่ยวกับการฝากไข่ นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นครบวงจรของเราในการรักษามีบุตรยากครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในการรักษาผู้มีบุตรยากนะครับมันจะมี หลักสำคัญนะครับที่เราให้ความสนใจแล้วก็เราให้ความตระหนักอยู่นะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่เราก็จะให้กับคนไข้ทุกคนที่ทำการรักษานะครับซึ่งเรามองว่าเป็นจุดเด่นของ GFC เรานะครับหนึ่งเลยเนี่ยจะต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะครับซึ่งแพทย์ของเราเนี่ยก็จะมีประสบการณ์มามากกว่า 23 ปีขึ้นไปนะครับตัวหัวหน้าทีมเรานะครับ แล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนของทาง lab นะครับซึ่ง lab เองเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันนะครับในการเลี้ยงตัวอ่อนเพราะว่าตัวอ่อนที่ส่งมาจากที่แพทย์เป็นคนให้คำรักษาเนี่ยก็จะส่งผ่านมือมาที่นักวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งทีมนักวิทย์เนี่ยถ้ามีประสบการณ์ก็จะสามารถดูแลตัวอ่อนของคนไข้ได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งทั้งหมดนี้จะมีผลกับ success rate นะครับส่วนที่3ของเราก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับเรามีตัวระบบ AI นะครับ EVA ที่เราใช้เป็นที่แรกในประเทศไทยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้ในการเลี้ยงดูตัวอ่อน นะครับแล้วก็ส่วนที่4เรามีในส่วนของเป็นส่วนของ CRM นะครับเป็น Customer ที่คอยเป็น Customer Service ที่เป็นเหมือนกับ Consult เฉพาะนะครับแต่ละเคสนะครับเพื่อให้คนไข้ที่เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดคนไหนมีปัญหาหรือมี ข้อซักถามใดๆเนี่ยสามารถอธิบายให้คนไข้รับทราบถึงขั้นตอนการรักษาอย่างละเอียดนะครับดูแลทุกขั้นตอนนะครับแล้วเราเองเนี่ยถือว่าเป็นคลินิกที่มี success rate ค่อนข้างที่จะสูงนะครับในการรักษามีบุตรยากเนี่ยโดยวิธีการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยถ้ามีการตรวจ NGS ด้วยเนี่ย ของเราเนี่ยสูงถึง 72% นะครับเป็น success rate ของเรา ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสำหรับประเทศไทยเองในมุมมองของต่างชาติถือว่าเป็นที่ที่เขาให้ความสนใจนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้สูงถ้าเทียบกับอย่างของสหรัฐอเมริกาเนี่ยของเราถูกกว่าเขาประมาณ2เท่า เทียบกับของเขานะครับและในโซนเอเชียเองเนี่ยการรักษาผู้มีบุตรยากเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่คนให้ความสำคัญเยอะนะครับต้องเรียนว่าตัวเลขเนี่ย 49% เนี่ยเป็นโซนเอเชียหมดเลยนะฮะ ที่สนใจในการรักษาภาวะมีบุตรยากนะครับซึ่งเป็นตลาดค่อนข้างที่จะสูงมากทีเดียว ถ้ามองตัวเลขเนี่ยในทั่วโลกนะครับตัวเลขรวมๆของตลาดมีบุตรยากเนี่ยอยู่ประมาณถ้าปี 65เนี่ยอยู่ประมาณ 770,000 ล้านบาท นะครับ ซึ่งเขาก็คาดว่าในปี 70เนี่ยจะขึ้นไปถึง 900,000 ล้าน มันเติบโตประมาณ 3% ทุกปีอันนี้คือทั้งหมดในทั่วโลกนะครับการรักษามีบุตรยากซึ่งในนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำด้วยวิธีการทำเด็กหลอดแก้วด้วยวิธี ICSI เนี่ยประมาณ 80% ละ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ในอย่างแพร่หลายในประเทศไทยเป็นต้องเรียกว่าเป็น วิธีการรักษาที่นิยมมากที่สุดในปัจจุบัน นะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าการรักษาเนี่ยพอมันเป็นการรักษาครับมันก็ต้องดู success rate เป็นหลัก เพราะฉะนั้นการที่คุณจะ keep success rate ให้ได้สูงเนี่ย มันก็มีหลายปัจจัยที่ผมเรียนมานะครับว่าเราเองก็ต้องมีเทคโนโลยีมีทั้งคุณหมอมีทั้งทีมนักวิทย์ของเราเพื่อที่จะบูสต์ตัวนี้ขึ้นไปถามว่าตลาดตัวนี้เนี่ยมันยังจะโตไปได้อีกไหมเนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจากตัวเลขปัจจุบันที่ประชากรเนี่ยเราลดลงตลอดนะครับแล้วก็มีตัวเลขอีกว่า อัตราส่วนของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือเริ่มจะมีบุตรเนี่ยอายุมากขึ้น มากขึ้นมาตลอดนะครับในตัวเลขปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มอายุ 25 ปีถึง 30 ปีเนี่ยมากขึ้นจากก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3% นะครับแล้วก็ยังมีข้อมูลอีกว่าพออายุ 35 ขึ้นไปเนี่ย เริ่มมีปัญหาสุขภาพในการมีบุตรเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัวเลขพวกนี้มันเลยกลับมาว่าการที่คุณจะมีบุตรได้เนี่ยมันเลยกลับมาพึ่งเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์หรืออย่างคลินิกอย่าง GFC เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าจะมองว่าสูงไหมแน่นอนครับว่าทาง จะมีพวกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยาบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าแลบที่มีคุณภาพเนี่ยมันก็จะตามมาแต่สุดท้ายก็ต้องฝากว่าการที่จะเลือกรักษาคลินิกไหนเนี่ยนะครับมันต้องดูองค์ประกอบอย่างที่ผมเรียนมานะครับว่าการรักษาไม่ได้อยู่ที่แพทย์อย่างเดียวโอเคแพทย์มีประสบการณ์เนี่ยมีส่วน นะครับแต่ว่าต้องคิดซะว่าตัวอ่อนเราอะเวลาผ่านมือครับมันผ่านจากแพทย์ไปที่นักวิทย์นักวิทย์เป็นคนทำ ICSI ให้คุณ ผ่านมาที่อุปกรณ์ในการเลี้ยงที่ต้องมีเทคโนโลยีนะครับผ่านมาที่อย่างของเรามี consult ที่จะคอย consult ว่าอย่างเวลาฉีดยาบางคนอาจจะมีคำถามอยู่ดีตอนดึกมีคำถามขึ้นมาเอ้ยฉีดยานี้มันใช่หรือเปล่าหรือมีปัญหาอะไรไงเรามีทีมตัวนี้คอย support อยู่องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยครับจะทำให้การรักษาครั้งนั้นๆเนี่ยสำเร็จขึ้นมาได้ทีนี้ budget เวลาเราตั้งอะครับแน่นอนว่ามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับที่เทียบกับการรักษาอย่างอื่นแต่ทีนี้พอดูภาพรวมแล้วนะถ้าสมมติว่าคุณรักษาที่ที่คุณมีความมั่นใจอ่ะ มันก็อาจจะเป็นแค่ครั้งเดียวจบ แต่ก็ไม่มีการการันตีนะครับพอมันเป็นการรักษาแต่ว่ามันเป็นการเหมือนกับเพิ่มโอกาสในการสำเร็จขึ้นมาครับทีนี้ธุรกิจตัวนี้เนี่ย ถามว่าถ้าเป็นเทรนด์ด้วยเนี่ยนะครับมันก็เป็นเทรนด์ที่กำลังจะมาเพราะว่าทุกที่เลยอ่ะมีปัญหาเรื่องประชากรลดลงหมดเลยสุดท้ายครับในช่วงนี้เนี่ยคือคนมีความเครียดมากขึ้นผู้หญิงมี แต่งงานหรือว่ามีครอบครัววางแผนมีครอบครัวนี้ในอายุที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นสุดท้ายครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะต้องมาพึ่งพาเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์มันสูงมันเติบโตขึ้นมาตลอดครับ ของ GFC เองนะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราโฟกัสคนไทยเป็นหลักมาโดยตลอด นะครับเรามีคนไข้เป็นคนคู่สมรสไทยเนี่ยอยู่ประมาณ 80% นะครับแล้วที่เหลือ 30% ก็จะแบ่งลัดหลั่นกันไปก็จะเป็นมีผู้ที่ สนใจจะมีบุตรในอนาคตมาปรึกษาก็จะเป็นในแนวของการมาฝากไข่ นะครับอันนี้ก็จะมาเดี่ยวๆนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เหลือก็จะเป็นคู่สมรสที่เป็นคนไทยคนชาวต่างชาติ นะครับแล้วก็จะมีส่วนที่ยังน้อยอยู่สำหรับเราก็จะเป็นชาวต่างชาติทั้งคู่ อันนี้ที่ผ่านมาเรายังไม่สามารถรับเขาได้อย่างเต็มที่เพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ของพระราม 3เราอ่ะ คือณวันนี้ที่เรา take care คนไข้คนไทยก็ค่อนข้างที่จะแพ็คมากๆนะครับการที่จะรับคนต่างชาติเนี่ยเราต้องการพื้นที่เพิ่ม มันต้องมีพวกล่ามมีเป็นโซนให้เขาอะครับแต่ถามว่าเรามีคนไข้กลุ่มนี้มาติดต่อไหมมีพอสมควรเลยแต่เราไม่สามารถรับได้อันนี้จะเป็นเหตุผลต่อไปที่ทำไมเราถึงต้องมีการขยายสาขา ครับ ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมาของ GFC เรามีแค่1สาขา ซึ่ง1สาขาเราเนี่ยก็ operate มาได้ค่อนข้างดีมาโดยตลอดนะครับเรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดมาโดยตลอดเลยแม้กระทั่งช่วงโควิดเองเราก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับเราสามารถเปิดบริการได้เพราะว่าฐานลูกค้าเราเป็นคนไทยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ GFC เลยนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยคนไข้ต่างชาติไม่มี แต่เราก็ไม่เราแทบไม่ได้ผลรับผลกระทบเลยครับเราสามารถ manage ในการควบคุมโรคได้ นะครับทีนี้เนี่ยเราก็มองกันว่าเรายังมีกลุ่มลูกค้าต่างชาตินะที่สนใจจะเข้ามาทำการรักษากับเราแต่เราเซิร์ฟเขาตรงนั้นไม่ได้กับเรามองว่าพื้นที่ของ GFC ในปัจจุบันเนี่ยเราเต็มแล้ว คือ cap ของห้องแลบเรากับพื้นที่รองรับคนไข้เนี่ยห้องตรวจเราเนี่ย ไม่พอแล้วเพราะฉะนั้นแผนของเรามีการวางไว้ว่าการที่เราจะขยายในอนาคตนะครับเราต้องการพื้นที่ที่ ต้องเตรียม สำหรับรองรับการเติบโตอย่างต่อเนื่องของเราด้วยมันเลยเป็นโครงการของสาขาสุวรรณภูมิพระราม 9ที่เราต้องการระดมทุนขึ้นมานะครับในโครงการนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตึก6ชั้นนะครับที่เราซื้อมาแล้วนะครับ แล้วเราก็วางแผนแล้วว่าชั้น2เนี่ยจะเป็นส่วนของคนไข้ในประเทศนะครับซึ่งอันนี้ก็จะขยาย capacity ในการรับคนไข้ของเรานะครับจากพระราม 3ไปแล้วก็รวมถึงคนไข้ที่จะเดินทางมารักษาเพราะว่าอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะครับแล้วก็เป็น จังหวัดข้างเคียงก็สามารถมาได้นะครับแล้วก็เราก็จะมีชั้น3ที่เป็นคนไข้ต่างประเทศอันนี้ครับจะเป็น จะเรียกว่าเป็น new S curve ของเราก็ได้นะครับว่าคนไข้ที่เราไม่สามารถรับเขาได้ก่อนหน้านี้เราก็จะมีชั้น 3 แล้ว ที่จะสามารถคนไข้กลุ่มรองรับคนไข้กลุ่มนี้ นะครับแล้วก็เรายังจะมีชั้น4นะครับซึ่งเป็น lab อันนี้ เป็นจุดเด่นของ GFC นะครับเนื่องจากเรามีทีม lab ที่แข็งแกร่ง นะครับแต่การที่เราจะเติบโตไปได้ในอนาคตอย่างยั่งยืนเนี่ยมันจะต้อง มี มาตรฐานของเรามันต้องไปได้ทุกสาขาของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยชั้น4เนี่ยครับจะเป็นการตอบโจทย์ของเราที่ว่า lab เราจะมีการเป็นศูนย์ training lab ของเราเองนะครับแล้วก็เพื่อสร้างทีมนักวิทย์ ให้เรานะครับเพื่อในการที่หลังจากนี้ไปถ้าเราจะขยายสาขาเนี่ยเราสามารถขยายไปได้เลยทีมแพทย์เราไม่มีประเด็นทางด้านนี้นะครับเพราะว่าแพทย์เนี่ย เนื่องจากหุ้นส่วนใหญ่ละหุ้นส่วนหลักเราครับเป็นอาจารย์หมออยู่แล้วแต่มีลูกศิษย์อยู่ซึ่งมีลูกศิษย์ที่จบทางด้านนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องการทีมแลบที่มั่นคงนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยในชั้นนั้นก็จะมีเป็นธนาคารเก็บแช่แข็งตัวอ่อน นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกในส่วนหนึ่งของเราที่เราเล็งเห็นความสำคัญว่า ในอนาคตการฝากไข่มันเป็นอะไรที่ต้องสำคัญที่จะต้องฝากนะครับเพราะว่าเทรนด์ของผู้หญิงยุคใหม่อยากทำงานก่อนอาจจะแต่งงานช้านะครับหรืออาจจะไม่อยากมีลูกแต่การฝากไข่เนี่ยมันเป็นตัวเลือกของคุณหนึ่งอย่างในอนาคตของคุณนะครับคุณสามารถฝากตอนนี้ในอนาคตถ้าคุณอยาก มีตัวน้อยออกมาก็สามารถเอาไข่ที่ฝากไว้มาละลาย ได้นะครับมาใช้ได้แล้วเราก็จะมีในส่วนชั้นสุดท้ายก็จะเป็นทางส่วนของออฟฟิศเรา นะครับอันนี้จะเป็นหนึ่งส่วนนะครับที่เราไประดมทุนแล้วก็ไปลงทุนนั้นหลักๆอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสาขาอุบล นะครับซึ่งที่นั่นเนี่ยถามว่าทำไมต้องเป็นอุบลเพราะว่าเรามีคนไข้ที่เดินทางมาจากโซนนั้นอยู่พอสมควรและยังมีตลาดประเทศเพื่อนบ้านอีกนะครับรวมทั้งที่นั่นเนี่ยเราก็ได้คุณหมอนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พิทักษ์มาเหมือนกันนะครับเราก็จะไปตั้งแลบที่นั่นเป็นศูนย์อีกศูนย์หนึ่งที่มีพร้อมทุกอย่างในการรักษามีบุตรยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการระดมทุนครั้งนี้ครับมันก็จะไปลง2สาขานี้เป็นหลักๆนะครับ ใช่ครับของ GFC เราเป็นเจ้าแรก ในตลาดเลยนะครับที่เป็นเกี่ยวกับมีบุตรยากที่ได้เข้า listed นะครับถามว่าเรามีความมั่นใจไหมเรามีความมั่นใจมากนะครับเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยเราเห็นพื้นฐานของตัวเราเองแล้วนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความแข็งแรงในตัวของเราเองอยู่การทำการตลาดของเรามี success rate อย่างต่อเนื่องจะเห็นว่าเรามีข่าว success คู่ที่เป็นคู่ยากๆแม้กระทั่งดาราที่มาปรึกษากับเราอาจจะไม่สำเร็จที่อื่นแต่ก็มาสำเร็จกับเรานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นจุดที่สามารถตอกย้ำความสำเร็จของเราได้นะครับว่า success rate ที่เราได้มาเนี่ยมันเป็น success rate จริงๆนะครับเพราะว่าตัวเลขพวกนี้เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดเคสคนไข้เยอะเคสยากเยอะการที่จะคีปตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องมีบางอย่างแล้ว ซึ่งเราทำตรงนี้ก็ได้ค่อนข้างที่จะดี นะครับแล้วเรามีฐานคนไข้เป็นคนไทยซึ่งแข็งแรงอยู่แล้วนะครับการที่เราเปิดสาขาขึ้นมาอีก2สาขาเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นอนแหละว่าเราจะต้องมีตัวเลขเข้ามาอย่างไงบ้างนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย การที่เรามีสาขาน้อยครับการเข้าตลาดตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับนักลงทุนสามารถเติบโตไปได้กับเราในอนาคตมันยังมีจุดอีกหลายๆจุดยังมีหลายๆส่วนที่เราสามารถไปได้ นะครับเราก็มองว่าจุดนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันนะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับว่า GFC เนี่ยจะเป็นเจ้าแรกนะครับที่เข้าตลาดเกี่ยวกับทางด้านมีบุตรยากนะครับแล้วเราก็มีความมั่นคงนะครับการเติบโตของเราเนี่ยเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับเราเติบโตมาเนี่ย3ปีล่าสุดก็ประมาณ 13% บวกๆมาโดยตลอดนะครับแล้วก็สร้าง จุดสูงสุดใหม่มาโดยตลอดนะครับการที่เราระดมทุนในครั้งนี้เนี่ย มีความชัดเจนมากๆนะครับว่าเงินทุนในการระดมทุนครั้งนี้เนี่ยนำไปทำอะไร นะครับมันเป็นการต่อยอดมันเป็นการสร้างความมั่นคงของตัวธุรกิจเองในอนาคตเพื่อที่จะขยายสาขานะครับเพื่อที่จะมีทีมแลบเป็นของตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่แต่เราจะต้องทำคุณภาพตรงนี้เนี่ยเพื่อความยั่งยืนนะครับแล้วก็มันเป็นจุดที่เข้าตลาดไปแล้วเนี่ยถ้าจะมองในฝั่งของนักลงทุนเนี่ย พอเข้าไปปุ๊บ quarter หนึ่งของปีหน้าอาจจะก็จะมีอีก2สาขาเข้ามาแล้วหลังจากนี้มันก็จะเติมไปเรื่อยๆครับมันเป็นเหมือนกับ เริ่มลงทุนด้วยกันนั่นแหละเริ่มเติบโตไปด้วยกันนะครับแล้วก็ รากฐานของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้วนะครับจากตัวเลขที่เราทำมานะครับเรามีผล success rate ที่เป็นที่ประจักษ์อยู่นะครับว่าที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่ามาตรฐานแล้วก็จะมีเคส success ที่จะเห็นออกมาเรื่อยๆนะครับมันผมก็จะให้ความมั่นคงให้ความมั่นใจกับนักลงทุนนะครับแล้วก็เราเนี่ยเป็นหุ้นเราก็กะว่าเราเนี่ยจะเป็นทั้ง growth แล้วก็ defensive stock ด้วยนะครับคือเราเนี่ยมีแผนที่จะมีการจ่ายเงินปันผลนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะเดียวกันจังหวะที่เรามีความพร้อมอย่างเช่นเราเปิดรับคนไข้ต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็น new S curve ใหม่ของเรา และหลังจากนี้ไปถ้าเรามีหลังจากที่เรามีความพร้อมบริหาร2สาขานี้แล้วการที่จะขยายไปสาขาหัวเมืองต่างๆก็เป็นอีกหนึ่ง step ของเรามันก็จะเป็น growth ของเราอีกเหมือนกันนะครับก็อยากจะขอฝากให้ความมั่นใจกับนักลงทุนนะครับว่า GFC ครับจะทำอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้เราเติบโตไปด้วยกันครับ